สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องเพียจะมารีวิวรถกระบะพันแกร่งอย่าง Ford Ranger Double Cab Hi-Rider 2.0 รุ่น XLS ปี 2024 กันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระบะยกสูง เกียร์ออโต้เน้นใช้งาน ราคาเข้าถึงง่าย เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เทอร์โบ 170 แรงม้า ภายนอกตัวถังสีเทา มีความดุดัน ไฟหน้า LED และไฟ Daytime Running Light ดีไซน์สวยและมีไฟตัดหมอกด้านล่าง ล้อแม็กสีเทาเงินขนาด 17 นิ้ว ล้อหน้าเป็นดิสเบรก ล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ กระจกข้างมีไฟ LED เก๋ๆแบบนี้เลย มีบันไดด้านข้างและด้านหลังนะคะ สะดวกในการขึ้นลงมากๆค่ะ ภายในประกอบด้วยหน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว แนวตั้งแบบนี้เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ด้านล่างมี USB และ USB-C ไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้ ที่ด้านหลังมีปลั๊ก 12 โวลต์ให้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด พวงมาลัย power ปรับระดับสูงต่ำซ้ายขวาได้เลย มีปุ่มปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำ หน้าจอการแสดงผลขับขี่แบบ LED ดูทันสมัย ที่พูดมาทั้งหมดราคาเพียง 739,000 บาท หรือจัดไฟแนนซ์กับเราด้วยดอกเบี้ยเพียง 2.79% ผ่อนเดือนละ 12,000 ต้นๆ เท่านั้นค่ะ ที่สำคัญเลขไมล์เพียง 4,735 กิโลเมตร รถป้ายแดงนะคะ สนใจติดต่อ Line Official @AppleAuction หรือโทร 02 119 2299 ต่อ 102 ค่ะ